น้องเกรซน้องกาย Candy and Toy
เย้ นี่จะมารีวิวอะไรคะ
รีวิวขนมแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์เหรอคะโอ้แฮมเบอร์เกอร์ญี่ปุ่นเหรอคะ
เป็นขนมญี่ปุ่นทำเอง
อ๋อ
ใช่ แต่อันนี้ต้องใช้
อะไรคะ
ไมโครเว
ไมโครเว
ฟ
ฟนะคะ
อ๋อต้องใช้ไมโครเวฟนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้ออันนี้ก็ต้องมีไมโครเวฟที่บ้านนะคะไม่งั้นจะทำไม่สำเร็จ
โอ้ โอ้ยไมโครเวฟใครก็มีค่ะโอเคเวลาอ่ะแกะกล่องเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะแกะเลยค่ะ
แกะแล้วแกะเสร็จแล้ว
มันทำเป็นร่างได้
ชึ ง
โอ้ยตกใจ
โอ้โห ยังไงคะ
ตัดค่ะ
มาม่าคะน่ะฮะ
ดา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 
ใช่มาม่าไหมคะหุงเหมือนเอาไม่ใช่เหรอ
ซองมามาซองมามา
อ่ะ
ฮะ
เรามีจานกับตะลิง
ต้องเตรียมอะไร ตะแล้วก็ถ้วยกับแก้วน้ำใช่ไหมคะถ้วยแก้วน้ำแล้วก็สลิง
ยา ชา แก้วน้ำแล้วก็
อันนี้
นะคะ
มีน้ำอยู่ข้างใน
น้ำกินนะคะข้าง
เอาไอ้นี่ออกไปไกลๆก่อน
ในอุปกรณ์เขาก็จะมีนี่ค่ะ
อืมอืม
มีถาดนี้
เฮ้ย
มีถ้วยผสมทำน้ำนะคะ
มีมีดให้ด้วย
อ๋อ มีมีดได้ด้วยเหรอคะโอ้ไว้กินมะ
เกดไปหยิบสกอตเทปมาก่อน
มีดไม่คมมีดไม่คม
แล้วก็จะมีอันนี้สองซอง
อืม
จาก็
มีซองสีแดงน้ำเงินส้มเหรอคะ
ส้มแดงน้ำเงินส้มแล้วก็จะมีซอง
แล้วก็มีถาดให้เหมือนปกติใช่ไหมแล้วก็มี
มีซอง
นี่มีด
มีดได้ด้วยค่ะ
แล้วก็น้ำตาล เหลือง
อ๋อมีหลายซองมากกว่านั้นอีกค่ะใช่ไหม
วันเดย์ ใช่แล้วค่ะ
โอ้ทำไมสีมันเยอะจังเลยอะฮะ
นั่นสิ
มีหกสี
ฮะ
หนูเดาได้เลยว่านี้ทำน้ำ
อ๋อ
เขาก็ให้ตัดนี่เหมือนเดิมค่ะ ตัดแบ่ง
โอเคทำขั้นตอนแรกเลยค่ะ
เอาไว้ตวงน้ำ อันนี้ใช้กรรไกรนะคะ แม่แอนเลยช่วยก่อน แล้วก็ตัดแบ่ง
อืม
ส่วนนี้ ส่วนยาวๆด้านนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้จะได้ทำไหม
<laughs> ได้สิเออ
แล้วก็อันนี้ค่ะ ก็แบ่งครึ่งตรงนี้เหมือนกัน
อ่ะ
แบ่งครึ่งแนวนี้นะคะ
โอเค
แบ่งครึ่งกายนี่
ใจร้อนนะคะเนี่ยวัยรุ่นเหรอครับไฟร้อน
เราได้ส่วนตามนี้มาแล้วนะคะ เราก็จะเอาถ้วย นี่ค่ะ ถ้วยที่เป็นรู
โอเคสามเหลี่ยมเนี่ยเหรออ่าเป็นเพชรอ่ะ
ปทรงเพชรค่ะ สามเหลี่ยมตัดเป็นเพชรนะคะ ใ
ไงคะ
สีอะไร สีอะไร
ส่น้ำสองถ้วยค่ะ อันนี้ให้กายทำ
อ่า กายใส่น้ำสองถ้วยค่ะ
กายตวงอย่างเงี้ยเขาเอาซองส้มใช่ไหม
ฮะ
ซองส้มเนาะ
วันนี้มีการตกเถียงหารือกันเล็กน้อยอ่ะเอา
ซองส้มเพราะเขาไม่มีรูปซองให้คืออันนี้ยากอยู่อย่างหนึ่งคือเขา
น่าจะใช่ อ่ะพอ
ว่า
ไม่มีแบบรูปซองเล็กๆให้เหมือนเดิมนะคะ เขาจะใช้
ข้อแรก
ตัวอักษรสีส้ม อันนี้แม่แอนก็เลยเดาว่าใช้ซองสีส้ม เพราะว่าหัวข้ออื่นๆมันก็จะเป็นสีอื่นๆ ซึ่งไม่ซ้ำกัน
อ๋อ
มาม่า
เพราะว่าถ้าเป็นขนมกล่องอื่นๆ
อืม
มันก็จะเป็นรูปซองแบบนี้ค่ะ
จะเป็นสีเลย แต่นี้เขาให้เราเดาต่อดังนั้นเราก็มีโอกาสที่จะทำพังเหมือนกัน
ใช่
ตัวแล้วค่ะยังไงต่อดีคะ
หนึ่งถ้วย อีกถ้วยหนึ่งค่ะกาย
อีกขอเติม
เราก็จะใช้สีส้ม
อืม
น้องเกสเท
เขาให้
อ่า
ซอง
ก่อน
เดี๋ยวเทซองอ่ะ
เย่ วิธีนี้
สีส้ม เอ้ยเบาๆสิ
โอ้โอ้เทลงไปในน้ำเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวรอน้ำของกายอีกถ้วยหนึ่ง
เดี๋ยว
เทจนหมดเลยไหม
เอาเข้ามาใกล้ๆกัน
เดี๋ยว เทจนหมดเลย
สอง
เทจนหมดเลยนะโอเค
อ่ะขอ
อันนี้น้ำของกายต่ออีกที
แหวกถ้วยที่สองนะคะ
อ๋อนี่เป็นสัดส่วนนะคะที่เขาวัดมาแล้วค่ะ
หนูขอคนนะ
แล้วเราจะคนเสร็จแล้วเดี๋ยวกดให้มันเรียบแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าไมโครเวฟ
อ๋อ
เข้าไมโครเวฟแล้วเราก็จะเอามาหั่นให้มันเป็นเฟรนช์ฟรายแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
พอ
เห็นไหม
อ๋ออันนี้คือส่วนของ
ของเฟรนช์ฟร
เฟรนช์ฟราย
เย้หมดแล้ว
ายค่ะ
นะคะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ส่วนที่สองเราจะใช้ถ้วยรูปนี้
ด้วยรูปนี้ค่ะ
นะคะน้องกายคนเบาๆนะลูกใช้ถ้วยรูปนี้น้องเกดตวงน้ำให้2ถ้วยค่ะ
อืม อืม
ตวงน้ำให้สองถ้วย
กายก็เริ่มคนแล้วนะคะให้มันละลายหมดเลยนะคะ อ๋อมันจะหนืดๆหน่อยใช่ไหมคะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรคะ
ถูกแล้วมั้ง
<laughs> หมาม้าอย่าเฮ้ยเยอะ <laughs> เสียวเอ้ยอย่าชิมอย่าชิมไม่เอา
อร่อย
สรุปมันสีอะไรกันแน่เนี่ยอันนี้สีอะไรซองเนี้ย
อ้าวป้าจะรู้ได้ไงอะคะนี่ไงหมาม้าต้องดูอันนี้ก่อนนี่เห็นไหม
ก็ นี่ไง น้ำตาลเปล่า
ไม่แล้วอันเนี้ยสีส้มปะ
ส้ม ใช่ค่ะใช่
แล้วอันรูปเนี้ยสีอะไรป๊าดูสิ
นี่เหรอคะ เอาป้าจะรู้ได้ไงคะ
มันเป็นสีส้มใช่ไหมอันเนี้ยสีน้ำตาลอันเนี้ยสีส้ม
เสร็จแล้ว เอ้ยป้า ดูสิ
สวยแล้วค่ะงานนี้ค่ะแต่ว่าพอได้อยู่ไหมฮะ
ดูสิ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรคะ
ไอ โมจิหยดน้ำ
<laughs> โมจิโดนน้ำอ่ะ
แล้วซองแรกมันคืออะไรล่ะ
สวยแล้วค่ะงานนี้ เป็นไงคะสรุปหาคำตอบได้ยังคะ
ผิดจริงๆด้วย
ผิดจริงๆด้วยเหรอคะจริงๆต้องใช้สีอะไรคะ
<laughs> ใช่ ใช้ซองสีเหลืองแต่ใช้น้ำเท่ากันไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเราปรุงอันนี้เสร็จใช่ปะ
อ๋อเอาแค่ โมไม่เหมือนกันพิมพ์ไม่เหมือนกันค่ะ
น้องเกด มัน อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็นี่ค่ะ
แล้วอันนั้นมันต้องใช้อันไหนคะเอากลมๆเหรอ
หยอดลงหลุมสองหลุมข้างค่ะ
อ๋อ
สองหลุมข้างเป็นขนมปังใช่แล้วเดี๋ยวเราไปล้าง
ไม่เป็นไรนี่ถ้าอย่างนี้ยังพอ อากุ้มกระกิ้มกระแก้มได้นะคะอันนี้ก็เหมือนทำขั้นตอนที่3ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม อันนี้น้องๆที่ทำอยู่นะคะถ้าผิดไปแล้วก็โทษแม่แอนได้เลยนะคะ
ก็มันไม่มี อันนี้น้องเกดผส
อันละเท่าไหร่ไม่รู้ 3
เล่นน้ำสนุกเลย
ม อันนี้สองช่องเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะโอเคค่ะ
สองช่องเสร็จแล้ว
น้องเกดใส่สีน้ำตาลเลยทำเนื้อ
ทำเนื้อ
ทำเนื้อค่ะเนื้อขนมปังค่ะ
ใช่หรือเปล่าเนี่ยมันผิดหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว ผิด
กายทำอะไรครับกาย
ขอดู
อันนี้เป็นอะไรครับนี่จะทำอะไรครับ
ดูน้ำสองอัน
อย่าเพิ่งไปมั่วนะครับต้องรออัตราส่วนจากมาม่าก่อนนะครับ
อันนี้น่าจะเนื้อแหละใช่ไหมเนี่ย
อย่าน่าจะอย่าน่าจะ
ตาลสีน้ำตาล
มาดูสีดีๆเนี่ยมันมีเข้มเข้มมีอะไรเนี่ย
เนี่ยสีน้ำตาล นี่ไงน้ำตาล
โอเคมาม่า
ทำเนื้ออันนี้
ผิดครั้งนี้แล้วไม่ว่านะครับผิดอีกทีนี่อาจจะต้องโดนด่าแล้วนะคะ
ไม่ทำแล้ว ผิดอีกทีนึงนะไม่ทำแล้วนะ
อันนี้ช่องแรกสีส้มนะคะเราก็เอามาทำใส่พิมพ์ตรงสองหลุมข้างๆค่ะเราจะทำเป็นขนมปัง
โอเคค่ะ ค่ะ
กินโห
กินอะไรฮะเป็นไงฮะเอาเกสเป็นไงเอาสีซองสีนี่แล้วเหรอฮะใส่แล้วเหรอฮะอ่ะ
กลิ่ นมันนี่มากเลย
กลิ่นมันนี่มากแปลว่าอะไรคะ
คือจะบอกว่าอันนี้ก็กลิ่นแบบเนยนมมากเหมือนแป้งขนมปัง
อ๋อจริงๆเหรอฮะอ๋อแสดงว่าถ้าสีเหลืองเนี่ยมันต้องเป็นกลิ่นเฟรนช์ฟรายใช่ไหมถ้างั้น
ใช่แล้ว
อันนี้ได้สองหลุมนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก่อน
อันนี้ก็คือเป็นขนมปังใช่ไหมคะรอเบอร์เกอร์อยู่เป็นเนื้ออีกอันหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อยังรอดนะฮะแล้วนี่ทำไมเบอร์เกอร์เป็นอย่างนี้อะฮะ
เป็นขนมปัง ใช่ เราลัดขั้นตอน
มันแห้งไปป่ะเนี่ยแอน
เฮ้ยกลิ่นเบอร์เกอร์เหมือนไอ้ใคร
ไม่อ่ะเขา
ฮะ
รู้จักขนม roller coaster บ้าง
เออเป็นไง
ไอ้ที่มันเป็น วงกลมแหวนๆน่ะนั่นแหละเหมือนมากเลย
อ๋อเหรอ อ๋อ โอเค
ลองดมดู
<laughs> ยังไงเหมือนไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
ไม่กลิ่นมันเค็มอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
กินเค็ม
อืม
อันนี้เราได้แล้ว
อ่ะ จะทำไง
เหมือนผงเขาเอาเกลือไปบด
เราขออนุญาตไปล้างพิมพ์อันนี้ก่อนนะคะ
อ่าโอเค
นี่เราได้ขนมปังข้างแล้วเกสอันนี้เดี๋ยวเกสนี่น้ำสองถ้วยจริงปะเนี่ย ทำไมมันดู
มันดูแห้งเนาะ
แห้งจัง
สองถ้วยจริงๆใช่ไหมคะ
จริงก็ดูสิมันเล็กเท่านี้
อ๋ออ๋อ
ป้าแต่เขาก็ดูแห้งนะ
อ่ะโอเคแห้งเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าผงเขาเยอะไง
อ่ะโอเค
งั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วเกสเอามาอัดใส่อันนี้
ตอนนี้เกสผสมเสร็จแล้วใช่ไหมคะกำลังจะ
กดลงพิมพ์
เอาเข้าพิมพ์แล้วเนาะ อันนี้เป็นส่วนของ เนื้อของเบอร์เกอร์นะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เลย
ขยับหน่อย
เฮ้ยมันมีโค้กด้วยเหรอเนี่ยเออ
ไหนก็
เนี่ยมันมีน้ำโค้กด้วยเหรอ
ใช่ต่อไป
โอเคต่อไปค่ะมาทำอะไรต่อ
เราจะทำเฟรนช์ฟรายของจริงละ
อ๋ออันนี้ไปล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะเมื่อกี้ที่ผิดพลาดไปแต่ว่ามันก็ยังโชคดีที่ว่ามันผิดยังแบบแก้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่อันนี้น้ำสองถ้วยเหมือนเดิมกายเติมน้ำให้หน่องสองถ้วยค่ะ
สองถ้วยมาดูของน้องเกสมาทำพิมพ์ต่อไปค่ะอันนี้ต้องไปเข้าไมโครเวฟหรือเปล่าเนี่ย
ได้เลยครับ
ใช่เดี๋ยวต้องเข้าไมโครเวฟค่ะเก็ตกดให้เต็ม
อ่ะอันนี้น้องกายคะเร็วๆ
เฟรนช์ฟรายใส่ซองสีเหลืองอันนี้ของแท้แน่นอน
อันนี้ไม่ผิดพลาดแล้วนะฮะ
โอ้ เทให้มันเข้าที่เลยสิคะ เทลงมือตัวเอง
พอแล้วน่ะโอเค โอเคค่ะ
ใส่มีนิดนึง
อ่ะเสร็จแล้วกายคนนะคะ เดี๋ยวมาให้คนใส่สีเหลืองค่ะอันนี้ทำเฟรนช์ฟรายของแท้แน่นอนไม่มั่ว
แน่นอนไม่มั่ว
ขอใช้มีด
แป๊บหนึ่งครับลูกแป๊บหนึ่ง คนเบาๆนะลูก
ไป
อ่ะ
คนค่ะ คนดีๆนะคะอย่าสัตว์นะคะ งงไหม
แล้วมันเข้าไมโครเวฟกี่นาที
ไม่มีใครเล่นมุกกับเรา
เสีย มามาตลกดี
<laughs> คนดีๆแล้วอย่าสัตว์เอา
อันนี้มันสี
ไม่มีใครรับมุกเลย
เหลือง
เอ้ยกินเป็นไฟ
รับหน่อยสิ รับมุกหน่อยดิ
คนค่ะเนี่ยคน
ฮะ คนจะไม่ใช่สัตว์นะฮะ
ป้า
<laughs> ยังไงต่อฮะต่อค่ะ หลังจากมุกเงียบไปแล้วค่ะแล้วไงไงฮะ
อันนี้กดได้แล้วใช่ไหมอันนี้เขาให้
ต่อค่ะ อันนี้ก็คือให้ไปไมโครเวฟทั้งหมดกี่นาทีฮะอ่านออกไหมฮะ
ใช่ 600 วัตต์เนี่ย30วิ
ไปแล้วก็จะ
เนี่ยมัน
มา
ได้มาเลย
มี 2อันเนี่ย
น้ำหมดแล้ว
แต่ป้าว่าอย่าเพิ่งอบดีกว่านะ
มาน้ำหมดแล้ว
ทั้งหมดแล้วแปลว่าอะไร ก็นั่นแหละคนไปให้เข้ากันลูก
ก็เนี่ยน้ำหมดแล้ว
ก็อย่าแทะอย่าอันนี้ขึ้น
มานี่มาเดี๋ยวได้คนให้
อย่ากินนะเอ้ย
เฮ้ยอย่าพึ่งนะ
เอ้ย <laughs> ดู
น้ำหมดแล้วใช่ไหม
อ่า
โอ้มันแห้งจัง
ทำไมมันแห้งจังอ่ะ ฮะ แห้ง
ใส่
มันเฟรนช์ฟรายไง
แห้ง
น้ำลงไปหยดหนึ่งไหม
ขอ
อ๋อ
เติมน้ำนิดนึงแล้วกัน
มันยังละลายไม่หมดเลย
หยดเดียวนะ
อันนี้ผิดสูตรหน่อยนึงนะฮะแต่ว่า <laughs> ไม่งั้นมันจะละลายไม่หมดใช่ไหมฮะ
หนูอยากคนอ่ะ
เหมือนอะไรฮะเนี่ย
มันบด
เหมือนมันบดเหรออ๋อ
กลิ่นก็เหมือนนะ
มันก็เหมือนด้วยใช่ไหมเออเขาก็สร้างสรรค์ดีนะฮะ
จริงเหรอ
ดมสิ
ดมดู
<laughs> ดมค่ะ
กลิ่นเหมือ
เสร็จแล้วเรากดให้มันแบนๆป๊าป๊าค่ะเสร็จแล้วเรากดให้แบนๆในถาดนี่แหละ
นมันบดมากกลิ่นเหมือน
โอเคค่ะก็มันก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายขึ้นมาได้ยังไงอะคะงง
ใช่เพราะว่าก็ถาดข้างล่างมันเป็นลอนๆอยู่
อ่ะตอนนี้เราผลิตทั้งเฟรนช์ฟรายกับไอ้นี่ติดอะไรกาย
ก้นมันเป็นลอนๆ โอ้ยแมว
<laughs> เอาแอบเข้ากินอีกแล้วโอ้
อย่า
กินน้ำตัวเองอ่ะ อย่างนี้เดี๋ยวเราจะไงดีคะมาม่าบอกแผนหน่อยค่ะ
นี่น้ำประปา น้ำประปา
เข้าไมโครเวฟพร้อมกันเลย
น้ำประปา
ออกเข้ากันไปพร้อมเลยใช่ไหมจะได้
เกลี่ยยังไงให้มัน
น้ำปอ
แต่ทำไมในรูปเนี่ยมันถึงได้สองอันล่ะคะมาม่าเบอร์เกอร์อันเนี้ย ฮะ เนี่ยในกล่องมันบอกว่าได้เบอร์เกอร์สองอันแต่ป๊า
เขาต้อง
ว่าจะได้อันเดียวมาของอ้าง
ผ่าครึ่งไงคะอันนี้
ฮะอ๋อผ่าเป็นชิ้นๆอีกทีนึงเหรอป๊าว่าทำเป็นอันเดียวก็ได้นะ
ใช่ผ่า มัน
อืม
ไม่เอ
หนา
นะเหรอแล้วชีส
า
เห็นไหมเบอร์เกอร์
อ่ะชีสยังไม่ผสมเลย
เดี๋ยวสิใจเย็นๆถาดไม่พอแล้วอ่ะเราได้ฝั่งนี้ที่ต้องเข้าไมโครเวฟแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเวฟพร้อมกันเลยเพราะว่า
อ๋อ
เขาใช้กำลังไฟเท่ากันเลยตามที่อ่านก็30 วินาที
โอเค
10 วินาที
อันนี้นะคะ
ค่ะ
สะ
ไปละไปเวฟก่อน
กวนตีนไปใหญ่แล้ว
<laughs> ระหว่างที่รอไมโครเวฟทำงานก็ยังไงคะ
เราก็
เต่า
ตัดจานรอง
ตาปา
จะลองอ๋อนี่เหรอคะที่เป็นแพ็กเกจของอันนี้เหรอคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
อ๋อนาฬิกาดังแล้วค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เกสตัดต่อค่ะ
แต่ต่อมันจะแหว่งไหมเนาะ
โอ้ปิดก่อน
กดทิ้งสิกดทิ้งสิโอ้ยได้แล้วป๊า
ไหนโอ้โหหอมฉุยๆเลยค่ะโอ้
ปู เล ยนี่ได้ทั้งเฟรนช์ฟรายและ
หอมฉุยๆค่ะ
ขอ
ขนมปัง
หน่อย
เออ
อ่ะ
ขอดู
หอม
เรา
หน่อย
ฉุยไฉเลยค่ะ
มาดูกัน ยับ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  อ่ะต่อไปนะคะเราจะทำการ
ยังไงต่อคะโอ้นี่หอมมากเลยนะ
หอมมากจริงๆ
นี่เป็นขนมปังช่องซ้ายขวาถ้าเป็น
เกตตัด
ช่องกลางนี่เป็นเนื้อค่ะเราจะมาหั่นครึ่งครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่เกตตัดอันนี้ให้ด้วยนะซองเฟรนช์ฟรายน่ะ
เกสก็รับหน้าที่ตัดไปนะคะส่วนหม่าม้าก็จะมาหั่นใช่ไหมกับกายนะคะ
อ่ะ ต่อไป
ปังปัง
อันนี้กายช่วยไหวไหม
ไม่ว่า
ไม่ไหวอะฮะโอเค
ไม่ไหว
อ่ะมันติดค่ะทำไงคะหม่าม้า
นั่นสิเมื่อกี้ไอ้นี่ยังลงนะ
ฮะ
ทำไง
เดี๋ยวเคาะๆหน่อยค่ะ
ทำอะไร
โอมจงลงจงลงจงลง
อ้ว
อ้าวโอ้ยมันยังไม่ตายอะฮะฮะ
ทำไงเนี่ย
อ้าวตายละ
เขาให้แงะออกมาเปล่า
<laughs> อุปสรรคเยอะจังค่ะ
อร่อย ไหม
เป็นไงฮะ ลงมาแล้วค่ะเหมือนคุกกี้เลยอ่ะเหมือนแป้งจี่มากกว่า
ลงมาแล้วค่ะ ใช่ <laughs> แป้งจี
ฮะโอ้แต่มันหอมมากเลยนะคะเนี่ย
คุกกี้ ใช่มันหอมเนยมากเลยค่ะป๊าป๊า
โอ้ แลดูมันเป็นไงคะกายฮะโอ้โหโอ้มันยังไม่ตายค่ะโอ้โห
อยาก เหมือนจริงมากเลยอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะหั่นอันนี้ขนมปังเป็นครึ่งก็คือเป็นคู่แฮมเบอร์เกอร์ประกบกันเลย
หั่นครึ่งค่ะ โอเค
สรุปอันนี้ใครทำเนี่ย
ตกลงก็ช่วยกันไง อ่ะ
แต่มันใครทำอ่ะ
คือมีดมันเนี่ย
นี่ไงฮะมันไม่คมอ่ะ
พอได้อยู่พอได้
ฮะต้องเอาของจริงไหมฮะ
อันนี้แหละ
เล่นได้
อย่าถึงกับของจริงนะของจริงเดี๋ยวพังเปล่า
ทำไมอะฮะ ไม่พังอ่ะ
นี่เราจะได้อย่างนี้ค่ะป๊าป๊า
ได้แล้วค่ะ2แผ่นแล้วค่ะ หั่นเนื้อเลยประกบเลยไหม
หนูก็
เดี๋ยว
แล้วเรายังไม่ทำชีสเหรอคะ
ตาเด็กแล
แล้วมันจะประกบ้ไงคะ
ว
ใจเย็นสิ
ฮะ
อันนี้ผึ่งให้มันหายร้อนก่อน
โอ้ยต้องกินร้อนๆเปล่า
ก็ใจเย็นดีมันต้องใช้ถ่านเฟรนช์ฟรายด้วยป๊าป๊า
ชีเจ
เนี่ยเอาโอ้
นี่ แก่
ชี
ไง
แล้วยังใจร้อนอีก
เอาตายแล้ว
ส่วนเนื้อก็หั่นมาเป็น4ก้อนนะคะ
<laughs> ด่าว่าใจร้อนไม่โกรธนะด่าว่าแก่นี่แอบเคืองค่ะ
เนื้อเราก็หั่นเป็น4 ส่วนนะคะ
โอ้เหมือนแบบของแมคโดนัลล์เลยนะคะเนี่ยฮะ4ส่วนเลยเหรอคะเพราะว่าเป็นบิ๊กแม็กใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่า ใช่แล้วมันจะเป็นชิ้นละ2อันค่ะเหมือนกุนเชียงเลยเนี่ย
อ๋อ <laughs> พูดจะเสียเลยค่ะ
เกตรู้แล้วระหว่างอันนี้นะมาเอาเนี่ยเกตทำอันนี้ก่อน
ผสมเป็นไอ้นี่ต่อค่ะ
เกตผสมสีฟ้าค่ะทำชีส
ซองสีอะไร กายขอน้ำ 2ส่วนค่ะ
ใส่น้ำ ถ้วยเดียวใส่น้ำถ้วยเดียวใส่น้ำ
กายขอน้ำ1ส่วนค่ะ
ใส่ น้ำถ้วยเดียวใส่น้ำ
ส่วนหม่าม้าก็หั่นไปนะคะ เกตก็กำลังตัดอีกซองหนึ่งแล้วค่ะ
ใส่อันไหน
ใส่อัน
ใส่อันนี้ค่ะ เหมือนกันแหละมันอยู่ที่อัตราส่วนนั้นนะ
เนี่ย
เอาละค่ะน้ำได้ยังคะน้ำได้ยังครับ
เร็
อ๋อยังได้แล้วฮะได้แล้วฮะเอาค่อยๆถือ
วๆ เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ ยลุ้นอ่ะ
ไม่ ไม่เต็มอ่ะ
ยังไม่เต็ม
ไม่เป็นไรอ่ะเพิ่ม
โอ๊ย
อ่ะอันนี้ก็หั่นไปอุ้ยวุ่นวายวะ
เดี๋ยวได้เติมให้
ได้เนื้อทั้งหมดเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เหลืออีก
นั่นหมด3ส่วน
ฮะ กายอะไร
อะไรครับโอ้ยงงครับ
เพราะนั้นมันเป็น 3ส่วน
บ้านนี้วุ่นวายจริงครับเนี่ยอ่ะ ยังไงครับ
นี่อ่ะได้แล้วป๊าป๊า
ได้แล้วต่อไปเราก็จะมาผลิตเฟรนช์ฟรายกันต่อนะคะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เฟรนช์ฟรายนะคะจะเห็นป๊าป๊าซูมเข้ามาเห็นเป็นร่องๆลอนๆไหม้
โอ อย่างนี้เราต้องหั่นยังไงครับหม่ามะเอ้าทำไมหั่นตามรอยอย่างนี้เหรอฮะ
เราก็หั่นตาม ลอน ใช่แล้ว
อ้าวเหรอ
โอ้โหกลิ่นชีสมากอ่ะ
อันนี้นี่มันแข็งแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
แข็งยัง
แข็งแล้วเหมือนเนื้อมันฝรั่งเลย
อ๋อ อบมานิดหน่อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอน้ำ
อ๋อ
มันก็เลยจะอยู่ตัว
หยดหนึ่ง
ต้องโรยเกลือไหมคะหม่ามะ
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
เออสมจริงไงฮะไม่เหมือนเนี่ย
โดนมือป๊าป๊า
กายปวดหัวทำไมครับกาย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ เราก็ยังไงคะ
ได้เฟรนช์ฟรายแล้ว
ได้เตรียมเนื้อกับ
8 อัน 8อัน
อ๋อ8อันเลยนะคะได้ทั้งเฟรนช์ฟรายทั้งเนื้อกับขนมปังเรียบร้อยแล้วเราขาดอะไรคะ
ช
ชีสี
ขาด
ีสชีส
ค่ะ
ชีส
ชีส
กับโค้กหรือเปล่าผสมโค้กไปคนหนึ่งดีไหม
ชีสติดช้อนหมดแล้ว
เดี๋ยวขอแกะก่อนอ่ะชีสนะคะ
เดี๋ยวหนูเทพงพง
ชีส
ชีสค่ะ
เกต
เกสผสมโค้กต่อเลยไหมจะได้ไม่ช้า
ชีสนะคะอันนี้เห็นซองนี้ใช่ไหมป๊าป๊าดูเกตทำวิธีผสมนี่ก่อนซอสมะเขือเทศค่ะ
เดี๋ยววันนี้ไม่เสร็จ ยังไง
สีแดง
2ถ้วย
สองถ้วยค่ะน้ำสองถ้วยอันนี้อะไรฮะนี่ชีสเหรอคะ
สีแดง สองถ้วยใส่ช่องไหนนะ
อันนี้ชีส
ชีสเขาให้ทำยังไงฮะ
ใส่ช่องนี้ นี่อันนี้เอาออกค่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอาถ้วย
เอาออกเอาทำไมใส่พลาสติกอะคะ
นี่ไงเดี๋ยวเราจะปั้นตรงนี้ให้เป็นแผ่นชีสค่ะ
เอาเหรอคะ โอ้
อาเกตใช้ถ้วยนี้
ต้องทำกี่แผ่นคะชีสเนี่ย
ของเกตทำซอสมะเขือเทศชีสทำแผ่นเดียวแล้วก็ ตัดครึ่ง
อ๋อ
นี่เขาให้เกลี่ย
อ๋อให้เกลี่ย
ให้เท่าแผ่นสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ
อ๋อ
โดยประมาณเราก็ใช้
อ๋อ แล้วมันจะสะอาดเหรอคะเนี่ย
มาล้างมือแล้ว
ไม่ใช่ซองมันจะสะอาดเหรอคะ
ก็เขาก็ คนอื่นเขาก็ใช้กันแบบนี้ปะ
<laughs> อ๋อ เหรอเออ มันเขาเข้าใจว่ามือเราสะอาดแต่ซองมันก็ผ่านอะไรมามากมายป่ะคะมันก็จะออกจะเค็มๆนิดนึงนะ
เค็มมือหม่าม้านี่แหละหนักสุดละ
อ่ะ อ่ะไปเลยยังไงคะ
ได้สี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ้ยมันไม่ค่อยเหลี่ยมเท่าไหร่นะ
ใส่ซองสี แดง
สีแดงน้ำ2 ถ้วยนะ
สีแดงอ่ะน้ำสองถ้วยอาเกต
สองถ้วย
ซอสแล้วค่ะอ่ะต่อค่ะมามะ
เสร็จแล้วเราตัดครึ่งอย่างนี้ค่ะ
ตัดครึ่งแบ่งครึ่งเลยเหรอฮะ
ใช่แล้ว
อ๋อแบ่งครึ่งก่อนเลยนะคะจะได้มีสองแผ่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็จะเริ่มเรียงแล้วนะคะ
มาแบบ
เรียงเลยค่ะ
เอานี่เอาด้านนี้
ซอสมะเขือเทศเหรอ
แผ่นหนึ่งก่อน
แล้วก็วางเนื้อ
วางเนื้อค่ะ
มะเขือเทศมาก
แล้วก็ชีสแล้วก็มะเขือเทศอันนี้นี่มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศมากอุ้ยเลือด้
โอ เสร็จยังคะ
ติดอันนี้ติดถ้วยเหรอ
มะเขือเทศ
อ๋อเอาโอ้โหถ้วยต้องมีสวยงามด้วยฮะ
อาปาอา
ใช่
โอ้ดูสิซอสมะเขือเทศอ๋อซอส
ปาก
อาเกตโรย
มะเขือเทศค่ะ
ทำไมป๊าแอบชิมไป
ราดซอส
ยังไม่ได้กินเลย
เกตราดซอสลงไป
ราดซอสลงไป
ราดซอสลงไป
ไม่ต้องเยอะนะคะ
มามาช่วยดีกว่าไหมฮะ จำนวนหนึ่งค่ะ
แค่อย่างนั้นแหละ
โอเคค่ะ
พอแล้ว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 
ชิ้นหนึ่งก่อนใส่อีกชิ้นหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาเติมอีกอัน
ระหว่างนี้หม่าม้าก็จะโปะลงไปนะคะ
โอ้ตอนนี้นี่
กลิ่นตลบอบอวนนะ
โอ้มันน่ากินไหมครับกายน่ากินเหรอครับ
อยากกินอยากกินหน้าป๊า
อยากกินมากเอ้ยเกี่ยวอะไรกับป้าอีกโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
ยัง
ยได้แล
โอ๊ ยจะตื่นเต้นอะไรนักหนา
้ว
นี่
อ่ะไงฮะ
ป๊าป๊านี่
เอาไงฮะอ๋อนี่คืออะไรปูเสือกินนะยังไงฮะ
ตาม
เอามา ต้องเอาไม้ขีดไอ้อะไรนะ
ไม่ไฟ
ไม่ใช่ไม้ขีดไฟไม้จิ้มฟัน หัวล้อยาวขนาดนี้
ไปขีดไฟ
ไม่ขีดไฟ
นี่ป้าพูดผิดแค่นี้เองอ่ะ
ไว้ขีดไฟเอามาจิ้มปัน
นี่ กัดไว้ไหมฮะ
ไม่ต้องจิ้มหรอกได้แล้วนี่แล้วก็เฟรนช์ฟรายเกสผสมน้ำเลย
ก็กัดไว้ไงสวยๆ โค้กกี่ถ้วย
ตาดำ
โค้กใส่น้ำถึงขีดอะค่ะ
ถึงน้ำถึงขีด
มีขีดไหมช่างมันเถอะใส่แค่ไหนแค่นั้นใส่ประมาณเนี้ย
อ่ะ
ใส่ขีดหนึ่งคือเท่าไหร่
นี่เราเรียงเฟรนช์ฟรายแล้วนะ
เป็นไงไม่รู้เรียงแล้วโอ้โห มัน
ยัง
ช่าง
มันเหมือนมากเลย
โอ้โห โอ้
มาม่าเคยเป็น
เป็นไร
อะไร
มาม่าเคยทำงานแมคโดนัลล์ใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็ธงค่ะ
อันนี้พูดจริงเหรอฮะ
ไม่ใช่
<laughs>
นี่จะบอกว่ามาม่าเคยทำงาน A&W นะเด็กๆใครรู้จัก A&W บ้าง
โอ้ยเขาเกิดไม่ทันเจ๊งกันหมดแล้วค่ะร้านนั้นอ่ะ
รู้จัก รู้จักหนูรู้จักหนูเคยกินแล้ว
อะไร อะไรคะอะไรอร่อย
ป๊าป๊าชอบกินรูทเบียร์
A&W นี่ curly fries อร่อยมากค่ะ
ใช่เคอ
root beer ด้วยอ่ะ
เอสผสม
รี่
เดี๋ยวนี้ไม่หากินยากค่ะ
น้ำสิ
เอาต้อง
แล้วนี่
ซอง
ผสมน้ำ
ทำอะไรฮะ
สีชมพูไง
อันนี้ทำอะไรฮะเนี่ย
อ๋อ
ทำธงปัก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ๊ย ตื่นเต้นอะไรนักหนาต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 า
สมโค้กเหรอฮะ
ไม่รู้โคกไม่โคก
น้ำอะไรไม่รู้ค่ะ
เจ๊แล้วกายจะช่วยอะไรได้ให้กายปักธงอะนะ
เดี๋ยวใกล้ปักธงเย
โอเคไหมปรากฏว่ามันจะ
่
ปักธงตรงกลางนะ
เจ๊งกระบวนการนี้แหละ
เฮ้ย
มาแล้วเตรียมแล้ว
เฮ้ย มันพูดอะ
ไหนไหนโอ้โหโอ้โห มันมีฟองนะฮะโอ้โห นี่เหมือนโค้กจริงเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
กินเป็นไงเกสลองดมดูสิ โค้กไหม
โห
โหเป็นไง
เหมือนจริงมากอะ
เหมือนจริงมากเลยโอ้โห ช่างมันช่างไงฮะมันช่าง
มันช่างพิสดาร
มันช่างเหมือนจริงมากนะเนี่ย
มันช่างเป็นแมค โดนัลด์จริงๆถ้าเกิดว่าติดเป็นไหม
วันนี้อยากกินเบอร์เกอร์คิงขึ้นมาเลยแมคโดนัลล์อย่างเงี้ยนะ
เอาอะไรมาคน
หิวเลยค่ะอ่ะ ธงก็เรียบร้อยนะฮะอ่ะปังไปค่ะปักดีๆนะครับอย่าพังนะครับโอ้ยโอ้ยเอ็ด ปักเข้าไปดิปักก็ลึกๆดิ โอเค ได้อันหนึ่งแล้วค่ะ
สกอตเทปหมด
อ้าวก็เทปหมดค่ะทำไงฮะ
ทำ <laughs> ไงดี
หมดอะไร
ใช้น้ำลายแทนได้ไหมฮะ
หมดแล้วสกอตเทปอ่ะ
ใช้ขี้มูกได้ไหมฮะ
บ้าป๊าป๊านี่
เอาเหรอไม่ใช่นะไม่ทุกอย่างเนี่ยปลาล้อเล่น
โอ้ยป๊าป๊า เหม็ น
<laughs> ปลาล้อเล่นเนี่ย
เค็มด้วยมันเค็มจริง
นี่อ่ะ
ได้ไหมฮะ
เปล่าอ่ะ อยากกิน
ได้ไหมได้ไหมโอ้ทำไมมันช่าง
ช่างมันเถอะอันเดียวพอ
โอ้โห อันเดียวพอโอเคก็ได้อ่ะ
แล้วก็เอาซอสมะเขือเทศไปป้ายไว้
โอ้
นี่เป็นไง
ข้างๆ
เอ้ยเดี๋ยวยังไงนะป้ายมันไงฮะ
สวยงาม
ไปไว้ข้างๆ
อ๋อ ต้องป้ายไว้ด้วยเหรอคะ
ก็เอาไว้จิ้ม
อ๋อ
จิ้มเฟรนช์ฟรายไง
โอ้โหเป็นไงคะเป็นไงคะ
หู น่ากินมาก
น่ากินมากเลย
โอ้น่ากินมากเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อน หั่น
เราจะเริ่มกินเลยไหมคะ
มา
มาม่านั่งลงมาม่านั่งลงอ่ะ
เอา
ไงคะเอาอะไรกันก่อนดีชิมกันคนละอย่าง
แฮม
นี่เธอไม่ต้องหั่นหรอกเกณฑ์มัน
ก่อน เฟรนช์ฟรายก่อนไหม
กัดเลยกัดเลย
กัดเลยกัดเลยมินิเบอร์เกอร์ค่ะ โอ้โหเป็นไงคะ
ไงอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
ไงอ่ะฮะอร่อยเหรอะคะมาม่าชิมดิ
เกดบอกว่ายังไง
เหลือให้ป๊าป๊าบ้างนะ
เกดบอกว่ายังไงอ่ะแปลว่าอะไร
ยังไงกายบอกอร่อยไหนไหนกายขอป๊าป๊าบ้าง คนกินอะไรต่อเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟ เอามาให้เหรอก็กินกัน
ขนมขนม
มันก็เหมือนดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้
มันก็ไม่เหมือนจริงหรอกค่ะแต่ว่า
เอาไหม
มันก็ ขนมปังก็นุ่มดีนะ
ป๊าป๊า
กินไปแล้ว
ชอบเฟรนช์ฟราย
ให้กายกินกายชอบโอ้นี่กินโค้กละเป็นไง
อยากกินหมดนะ
เป็นไงครับ เหมือนเหรอ
อยากกิน
เหมือนเลยเหรอ อ๋อเป็นไงมาเหมือนไหม
ยังไม่ถึงยังไม่เข้าปาก
เอา เหมือนไหมเหมือนไหม
มันเปรี้ยวๆโค้กเปรี้ยวๆ
เอาเปรี้ยวเปรี้ยวเป็นไฟเหมือนไหมฮะลองชิมดูสิ
ขอชิมเฟรนช์ฟรายหน่อย
หมดจริงอะ ไม่เหมือนจริงอะ
เป็นไงครับ
ไม่เหมือนมัน
จิ้มจานมะเขือเทศ
อ๋อ
รสชาติเหมือน
หน้าตามันก็ดีเหมือนกันนะฮะ
รสชาติเหมือนเฟรนช์ฟรายเหี่ยว
เฮ้ยมา
<laughs> ก็มันเป็นของเล่นนะเนาะทำเพื่อความสนุกสนาน
จิ้มซอสมะเขือเทศอร่อย
เหรอ
อ๋อเหรอโอเคโอเค
อ่า
<laughs> เออ
ไป
อ่ะโอเค
จบรีวิว
ก็ทำสำเร็จจนได้นะคะสวยงามใครสนใจก็ลองไปหาตามร้านนำเข้าขนมญี่ปุ่นแล้วกันน่าจะมีขายอยู่แล้วแต่ราคาก็อาจจะสูงกว่าที่ญี่ปุ่นนิดนึงนะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าที่ไทยก็จะประมาณ200บาท
ที่ญี่ปุ่นน่าจะประมาณ100อ่ะประมาณนี้เนาะโอเค
ใช่
วันนี้เกตแอนกาย Candy and Toy ค่ะไปก่อนดีกว่าบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆนะ
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย